อันนี้เป็นต้นฟักทองนะคะเพื่อนๆ มันขึ้นเอง แม่รัดเอามา หว่านแบบ เอามาทิ้งอะไรอย่างงี้มั้งมันก็เลยขึ้น เดี๋ยวมาดูว่าจะได้กินไหม เดี๋ยวต้องหาดิน หาดินมาถมให้เขาหน่อย เดี๋ยวรากเขาจะโผล่ เดี๋ยวแม่รัดจะมาเก็บมานี่ เดี๋ยวไปผัดผัดกะเพราวันนี้ เดี๋ยวจะตัด ตัดที่เขาเป็นดอกด้วย เดี๋ยวเขาจะแก่ ตัดออกก่อน เอาเม็ดหว่านไปเรื่อย พอขึ้นแล้วก็จะขยายไป แดดร้อนแดดร้อนต้องรีบตัด ตัดที่เป็นดอกๆนี่ออกก่อน ดูร้อน ผักโดนแดดสลบหมดเลย ช่วงแดดส่องเขาจะสลบแบบนี้นะคะ เดี๋ยวพอช่วงเย็นเขาก็จะฟื้นขึ้นมา อากาศร้อนมาก ร้อนจริงๆดู เนี่ยช่วงแดดส่องเขาจะสลบ โอ้ยน่าสงสารผัก สลบหมดเลย เดี๋ยวตอนเย็นแม่รัตจะจะเก็บบวบแล้วก็จะรื้อตรงนี้ออกละ เพราะว่าบังแสงเกิน จะรื้อออกละ เดี๋ยวจะมาเก็บกวางตุ้งไปผัด วันนี้จะผัดกวางตุ้งนะคะ กวางตุ้งดอก โอ้โอ้โอ้ เกี่ยวกัน โอ้ยหักง่ายมากเลย กรอบผักกรอบมาก ผัดสักสามต้นก็ได้จานหนึ่งแล้ว เมื่อพอได้ผักมาแม่รัฐก็หั่น หั่นเตรียมที่จะผัดนะคะ แม่รัฐผัดกวางตุ้งใส่ไข่ เอ่อ ใส่ไก่นะคะ ก็ใส่เครื่องปรุงน้ำตาลผงชูรส ซีอิ๊วขาว แล้วก็ซอสหอยนะคะ เดี๋ยวต่อไปผัดกะเพรานะคะ ผัดกะเพราไก่แซ่บๆวันนี้ แม่รัฐก็ใส่เครื่องปรุงเหมือนเดิมนะคะ ก็มีซีอิ๊วดำ น้ำตาล ผงชูรส ซีอิ๊วขาว ซอสหอย แล้วก็น้ำปลานะคะ อะไรใส่แล้วอร่อยก็ใส่ลงไปเถอะเนาะ เพราะเราทำกินเอง แซ่บๆ วันนี้แม่รัฐจะทำเผ็ดหน่อย เพราะว่าอากาศร้อนอยากกินแบบเผ็ดๆ เฮ้ เสร็จแล้วจ้า อาหารมื้อนี้ของแม่รัฐ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามและรับชมนะคะ คลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่นะคะเพื่อนๆ สวัสดีจ้า